เฮ้ยใครอยากกลับไปเดินเล่นยกมือขึ้น
ใครจะไปเดินเล่นยกมือขึ้น
ฮะไม่ได้ถ่าย ยังไม่กดถ่ายเลยใครชื่อมิมี่ยกมือขึ้นเออใครจะไปเดินเล่นยกมือขึ้นยกมือขึ้นตบมือ
ใครจะไปเดินเล่นยกมือขึ้นเลย
โอ้โหไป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 
ไปลง เดินเล่น
เดินเล่นดูน้ำพุมัน
เดินน้ำพุไม่มีอะไรดูลูกให้หนูได้เดิน
ฝนตกอ่ะ เจอนกอ่ะเรา ไหนนกไหนนกชี้ ไหนนกชี้ ฮะ
ไหนไหนไม่เจอนกเหรอ
มิมี่เจอนก โอ้ ไปเดินเลยหนึ่งรอบ ไปกัน
นี่ดูนกเหรอ ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานให้แม่ก่อนเลย ยิ้มหวาน
กรุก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 
แล้วทำไมแม่จับ จับไปกับแม่
เออเดินมาเลย เดินมาเลยเห็นปลาปลา เดินมาเลย อู้เสียงอะไรวะ หมาไหม อู้
กลับแล้ว ไปดูปลากัน
ดูปลากันดีกว่า
จะเก่งนิ้วทำไม นะ
มิมี่
นะ
ฮะ
นะเดี๋ยว
แม่ตกลงเอามากันถูกที่ไหมคะเนี่ยไม่เจอของเล่นเลยค่ะ ฮะ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ไปข้างในไปข้างใน
เลี้ยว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 
นี่ไปงี้ไปงี้
เลี้ยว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  เอ๊ะเห็นสนามหญ้าไม่ได้นะเอ๊ะ
ทุจ้าพระ ทุจ้าพระ
เอ๊ะทูจ้าพระทูพระกันลูก
ทุจ้าพระ ทุจ้าทุพระทุจ้าพระสวยๆทุบไปแล้ว
ทูไปแล้ว
ไปอุ้ยไปดูปลากันลูก ดูปลากัน โอ้นี่เคยเห็นไหม น้ำใหญ่มากเลย ไม่เคยเห็นไหมคะ
โอ้มีสะพานด้วยนะ
นี่ไปเดินสะพานกัน อ้าวมาแล้วว่า มาเดินนี่แล้วเนี่ยราชภัฏเนี่ย ไม่ได้ไป มันไม่ได้จับเดี๋ยวหมากัด นี่ดูปลาก่อนดูปลา ราชภัฏพามาดูปลา คุณครูจะมาด้วย ไม่ได้รับหลานมาด้วยเลยไปเดี๋ยวแม่เอาไว้นี่ให้ไหม
มีปลาไหม ปลาปลาปลา
เห็นปลาป่ะ ไม่เห็นปลาป่ะ
มีเห็นปลาหรือเปล่านี่เห็นปลาหรือเปล่าบ๊ายบายหมาอีกแล้วบ๊ายบายหมา
ไหนปลา ไหนปลา บายบายนกบายบายหมาโน่นปลา เห็นปลาไหมคะ
เฮ้ยเห็นปลาเลยอะ
เห็นปลาไหมปลาอะไรอ่ะ
ปลาตะเพียนหรือเปล่า
ปลา ปลา
ไหนปลาตะเพียนหรือเปล่าโอ้ปลาเยอะแยะเลยน่าจะตะเพียน
ปลา ปลาตะเพียนนะ เพียนแดง
น่าจะใช่ มิมี่เห็นปลาเปล่าอ่ะ เห็นปลาไหมลูก เห็นปลาหรือเปล่าครับ
เห็นหมา <laughs> หมาเหรออะไรหมาเหรอ ให้น้องหมา ให้น้องหมา นี่อยู่ที่สะพานนะคะ เฮ้ย
อุ้ยปลาตัวใหญ่
เฮ้ยตัวเงินตัวทอง
อุ้ย
เห็นหัวปะ
เห็นดู อุ้ย
มันหนีตัวเงินตัวทองเหรอ
เห็นตัวเงินตัวทองตัวหนึ่งอะ
ไม่เห็นตัวเงินตัวทองเปล่า โผล่หัวมา
<laughs>
นนปลามันทำอะไร
ปลาสะดุ้งเลยดิ
ปลามันกลัวเหรอ
เพราะว่าปลาไอตัวนี้มันกินปลาจนอิ่มแล้ว
อุ๊ย ทำไมอ่ะ ปลาเป็นไรมันไปแล้ว
ก็ตัวนู้นมันมาโดนไงไปแล้วไปแล้ว อุ้ย หายไปยังไวเลย
ไปไหนแล้วนะ
ไปไกลด้วย ล่าปลา โอ้ยมีคนซื้ออาหารมาให้หมาด้วยนะ
อ้วนเชียว เขารักหมา อ้วนเชียว
โอ้โหขึ้นเนินขึ้นเนินโอ้โห ลงเนิน ขึ้นเนินอีกแล้วเหนื่อยนะ อึบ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 
รู้ได้ไงมันเป็นเนิน
มันรู้สึกไงมันเดินหนักเอ้ยหนักว่าอืดอืดอืด
เฮ้ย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 
ลงเนินแล้ววู้ ไหลไหลวู้ โอ้
นั่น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  ปัดมือ
<laughs> ปัดมือ โอ้โนโอ้โน
เดี๋ยวหล่นลูกทางนี้ไปยัง
ไป ไป
ไปยังเนี่ย
วู้
เอายังไง เหนื่อยแล้วเนี่ย
เหนื่อยยังไง
นี่ไม่เห็นเหนื่อยสักทีเลย
พอยัง
ต้องมาถ่ายตอนลง
เนาะล้มนะล้มนะ โอ้
แล้วหลบพี่เขาก่อน
หมาหอนหรือปลาวาฬเนาะ เอาลงมาเลย เฮ้ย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  ไป
ไปทางไหนเนี่ย หันกลับทำไมอ่ะ
ลืมนึกขึ้นได้ตรงนั้นมีแม่ตรงนั้นมี
นี่กลับทางนี้ไป
ไปไป จะไปเล่นสไลเดอร์ไปเปล่า ไปเล่นสไลเดอร์ไปไหมใครจะไปเล่นสไลเดอร์มั่ง ทางนี้ผิดทาง
มันแคร์ว่ะไปทางนี้กลับบ้านอ่ะ
ไปเล่นสไลเดอร์ลูกไปเล่นสไลเดอร์กัน
ไปเปล่า ใครอยากเล่นสไลเดอร์บ้าง
เงียบเลยวะ ฮะ
เอากล้องมาเนี่ย
อะไรวะ อะไรวะเมื่อกี้
เงียบกริบ
กิบเลยวะ กี้ยังมีเสียงอยู่เลย ถ่ายไม่ทันจริง เฮ้ย อะไร รถเราเลยรถแล้ว
มาขึ้นรถ